เรียกว่าเข้มงวดไม่ใช่เล่นสำหรับกฎใหม่ที่เพิ่มเข้ามากองงานเทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่ 78 ซึ่งห้ามสวมชุดโป๊เปลือยรวมถึงชุดที่ฟูฟ่องเกินพอดี จนกินพื้นที่พรมแดงจนทำให้เหล่าเซเลบที่เข้าร่วมงานต้องหันมาใช้ชุดที่ดูเรียบร้อยมากขึ้นกว่าปีก่อน ฮ่าฮ่าขณะที่ล่าสุด 14 พฤษภาคม 2568 ได้เกิดกระแสดราม่าขึ้นในจีนเมื่อมีรายงานข่าวว่าจ้าวอิงจือ ชาวยิงสีนักแสดงสาวชาวจีนวัย 35 ปีถูกทีมงานไล่ออกจากพรมแดงเหตุเพราะละเมิดกฎเหล็กที่ห้ามสวมชุดโป๊เปลือย โดยโชเซนบิสรายงานว่าสื่อจีนหลายๆแห่งรวมถึงอีเทเดต่างพากันรายงานภาพของจ้าวอิงจือที่ยืนอยู่บนพรมแดงในพิธีเปิดเทศกาลหนังเมืองคานก่อนจะถูกผู้จัดขอให้ออกจากพรมแดงเนื่องจากผิดกฎ ซึ่งจะพบว่าชุดของเธอนั้นมาในธีมสีเงินมีการโชว์เรือนร่างบริเวณหน้าท้องและหน้าอก โดยใช้เครื่องประดับปกปิดบริเวณจุดสำคัญเท่านั้น สำหรับกฎใหม่ที่ผู้จัดงานเพิ่งประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งวันก่อนเปิดงานนั้น ระบุว่าผู้ที่อยู่ในงานถูกห้ามการสวมชุดโป๊เปลือยรวมถึงชุดที่ฟูฟ่อง จนเกินงามจนทำให้กีดขวางพรมแดงแม้ แต่ชุดที่หางยาวกรุยกราย จนเป็นปัญหาตอนจัดที่นั่งในโรงละครก็ถูกสั่งห้ามเช่นกัน ซึ่งชุดที่มีลักษณะดังกล่าวถูกสั่งห้ามทั้งบนพรมแดง และภายในพื้นที่ จัดงานหากใครฝ่าฝืน ผู้จัดมีสิทธิ์ในการเชิญออกทันที อย่างไรก็ตาม เมื่อข่าวดังกล่าวปรากฏออกไปก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่มีคนเข้ามาพูดถึงอย่างมากบนชุมชนออนไลน์อย่างเว่ยปะ โดยชาวเน็ตจีนส่วนมากวิจารณ์ว่าเรื่องชุดอาจไม่ใช่ปัญหาเดียวที่ทำให้จ้าวอิงจือถูกเชิญออกจากพรมแดง แต่น่าจะเกิดจากพฤติกรรมของเธอที่อยู่บนพรมแดงนานเกินไปพยายามจะโป๊ท่าต่างๆ จนดึงความสนใจไปจากแขกคนอื่นๆ บางคนยังมองว่าเธอทำให้การเดินพรมแดงติดขัด และยังกีดขวางช่างภาพที่ต้องการจะถ่ายภาพเซเลบคนอื่นๆ ด้วย อันหนึ่งก่อนหน้าที่จะเดินพรมแดงจ้าวอิงจือได้โพสต์ภาพชุดเดรสที่มีรอยเปื้อนผ่านทางไว้ปอระบุว่า ฉันไม่คิดว่าชุดของฉันจะเปื้อนกาแฟใครรู้วิธีขจัดคราบแบบด่วนๆบ้าง ซึ่งเป็นไปได้ว่าชุดดังกล่าวอาจเป็นชุดที่เธอตั้งใจสวมเดินพรมแดงแต่กลับมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนชุดเสียก่อนต่อมา จึงโพสต์รูปขณะเดินพรมแดงในชุดที่เป็นประเด็นพร้อมระบุว่าฉันเปลี่ยนชุดแล้ว